สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชม พบกับช่องเจาะข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ ความคืบหน้าล่าสุด ป้ายานบานตะไทยได้มีการโพสต์ข้อความและคลิป ลงในกลุ่ม FC ทีมงานทนายประชาชน โดยได้มีการโพสต์ข้อความว่า จำเลยปรับแผน การวางตัวใหม่ หลังเข้าพบทนายเบิ้ม เริ่มกลับมาไร้ กระแนะกระแหนงอีกฝ่าย เล่นงานเรื่องส่วนตัว เพียงเพราะ ไม่พอใจที่ช่องโจ้34ยืนยันว่าต้องทุบพญานาคแน่นอน แปลกดี คิดว่ากลับถึงกกอก จำเลยคงรับนโยบาย วางตัวมาจากทนายใหม่ ที่แนะนำให้พุ่งชน คดีนี้สนุกแน่ๆ ยิ่งจำเลย หันมายกยอมิจฉาชีพ อีกคนแบบช่อง แฉสิ หุหุ ต้องมิตรแท้เท่านั้น ถึงจะอยู่ติดตัวจำเลยได้ ชักสงสัยแล้วสิ ว่า ช่อง เมเด นี่ก็แอบมิตรด้วยหรือเปล่า ทำไมคบหากัน ได้หน้าตายสนิทใจ นี่เป็นความเห็นนะคะ ไม่ได้บอกว่า จะเลย จะทำไม่ได้เรื่อง แซะตอบ เพียงแต่เห็นความเปลี่ยนแปลงเท่านั้นเอง อีกส่วนที่ประหลาดใจ คือจำเลยทั้งสองเน้นย้ำว่า ทนาย ไม่สนใจโซเชียลอยากทำงานเงียบๆแต่จำเลยที่สองและคนสนิทคู่ใจกลับยุให้เมียทนายทำช่อง YouTube เปิดให้หมาดๆแบบเดียวกับ ที่ยุให้เมียทนายคนเก่าทำ โดยมีครูสอน คู่เดียวกัน รูปแบบเดิมไม่มีผิด เขาไม่ชอบออกสื่อเป็นข่าวทำไมถึงลากเมียเขา เข้ามาในโลกสื่อส่วนตัวอีฉันมองเห็นตาชาญคนที่สองที่จะโดนคนสนิทชิดเชื้อของจำเลย ที่สองครอบงำเข้าสิงดูดข้อมูลคอยหลอกถามแบบที่ตาชาญเล่าข้อมูลของลูกชายตนให้คนสนิท เอาไปทำคลิปหาเงิน ให้ระวังว่าเมียทนายจะถูกหลอกถามความเป็นไปเรื่องข้อมูล ในคดีที่ไม่ควรเปิดเผย ทำให้ช่องบางช่องได้ข่าวพิเศษ อันนี้ตั้งข้อสังเกต อันหนึ่งถ้าวางตัวแบบนี้ บอกเลยพญานาคก็ทุบ และลานประหาร มีสิทธิ์ได้ปัดฝุ่น
ก็มาฟัง เรื่องตลกนะครับเป็นเรื่องตลก ถือว่าเป็นเรื่องนะครับเรื่องตลกมากๆนะครับนี่ ขอเล่าเป็น เรื่องสั้นๆแล้วกันนะครับ นะขอบคุณนะครับขอบคุณช่องแฉยันเงานะครับแฉยันเงา นะครับที่ทำให้ เห็นพฤติกรรมนะพฤติกรรมของใครบางคนนะครับของใครบางคน ที่ จู่ๆนะครับจู่ๆก็โผล่ขึ้นมานะครับ เอาง่ายๆคือ อยากเด่นอยากดังนะครับ ก็คืออยากเด่นอยากดัง ทั้งที่ตัวเองก็ นะ เขาเรียกว่าล้มเหลวนะครับล้มเหลว ในชีวิต ล้มเหลวในชีวิต แทบจะบอกว่าหาที่หลับที่นอนไม่ได้นะครับ จากที่มีครอบครัวนะครับที่อบอุ่นนะครับ เชื่อว่าครอบครัวก็คง ร้าวฉานแล้วนะครับก็คงจะ ได้แยก กันอยู่นะครับ เพราะว่าเห็นไปเช่าบ้านอยู่แถวแถว มุกดาหารนะแถวแถวมุกดาหาร สงสัยจะโดน นะภรรยานะครับ ไล่ออกจากบ้านนะครับ เพราะว่ามีพฤติกรรมนะครับ เขาเรียกว่าเป็น ชู้กับเมียชาวบ้านนะครับเป็นชู้กับเมียชาวบ้าน คิดว่าคนอื่นเขาไม่รู้นะครับ เผอิญว่าความลับมันไม่มีนะครับความลับมันไม่มี พอดันไปเป็นชู้กับคนในหมู่บ้านนะครับในหมู่บ้านซะงั้นนะครับ ก็เล่าเป็น อันนี้เล่าให้ฟังพอเป็นสังเขปนะครับเพราะว่า เห็นคำพูดคำจานะครับบอกรู้เยอะรู้มากน้ำลายท่วมปากนะครับน้ำท่วมปากพูดไม่ได้นะครับ อันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ไปหามาดามนะครับมาดามนะครับช่องแชร์ยันเงาด้วยนะครับ ช่วยตัดต่อบทความนี้ให้ด้วยนะครับ ก็ เรื่องมีอยู่ว่านะครับมีตะกรวดอยู่ตัวหนึ่งนะครับนะ มีตะกรวดอยู่ตัวหนึ่งนะครับอวดอุตรินะครับอวดอุตรินะครับ ตะกรวดตัวนี้นะครับเป็นตะกรวดที่ แขนกระดิ่งนะครับไม่เคยมีกระดิ่งนะครับไม่เคยกระดิ่งไม่เคยมีกระดิ่งแขนคอนะครับ ปรากฏว่านะครับวันหนึ่งนะครับ ได้มีโอกาสนะครับ มีผู้ใจดีนะครับให้กระดิ่งแขนคอมานะครับทั้งที่ตัวเองไม่เคยมีกระดิ่งนะครับ อยากมีกระดิ่งในสังคมนะครับ เวลาไปไหนก็นะแลบลิ้นนะครับแลบลิ้นสองแฉกออกมานะครับ แล้วก็ทำตัวนะครับทำตัวเป็น ผู้นะครับผู้มีอิทธิพลนะครับทางสื่อนะครับทางสื่อ นะแบกกล้องเช้าเย็นไปนู่นไปนี่นะครับ แต่ปรากฏว่านะครับ พื้นฐานตัวเองนะครับเป็นแค่นักถ่ายภาพนะครับนักถ่ายภาพแต่ไม่ใช่สื่อนะครับ อยู่มาวันหนึ่งกลับกลายเป็นสื่อซะงั้นนะครับ
หลังจากที่โพสต์นี้ได้มีการโพสต์ออกไป ชาวโซเชียล ก็ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นโดยบอกว่า ใช่ค่ะป้า เท่าที่มีข้อมูลของมิจฉาชีพ ก็เห็นลอยตัวเอาหูไปนาเอาตาไปไร่ได้ ไม่รู้สึกอะไรแสดงว่าเงินมันหอมมากจนกลบของเสียได้ค่ะ ผัวเมียนักสอน YouTube ก็ไม่ธรรมดาเลือกเป็นอะไรได้ อะไรได้ประโยชน์สูงสุดจะเลือกทำ อยู่เป็นเพราะ ไม่มีอาชีพไหนที่จะได้เงินดีและสนุกสบายได้เที่ยวไม่ต้องเหนื่อยทำงานหนักทั้งวัน ก็มีรายได้ ยิ่งกลาง คนยิ่งเกลียด ยิ่งถ่อมคนยิ่งรัก ผิดหวังกับมอดอตอนนี้ความคิดเปลี่ยนมองมุมเดียวกับป้าค่ะ การศึกษาก็ดีไม่น่าเลยนะคะ แฟนหนูอ่านขาดแบบป้าเลยค่ะ เราก็สังเกตมานานแล้วว่าทำไมมอดอไม่เคยปรามไม่เคยแนะนำว่า สิ่งไหนควรไม่ควร เหมือนเห็นด้วยกับการกระทำของจำเลยทุกอย่าง โดยเฉพาะเรื่องทนายตั้ม ที่มอดอ มีศักยภาพพอ แบบนี้เขาเรียกว่าจำเลย ก็ให้การสนับสนุนสมรู้ร่วมคิดร่วมมือกับช่อง YouTube ที่กำลังมีคดีอยู่หรือเปล่า พรุ่งนี้ทาลิปแดงๆหน่อยนะ ถ้าจะพูดขนาดนี้ ไร้สดจัดหนัก โจ้บอกจะแฉ เรื่องเส้นทางการเงิน รู้ดีจังไอ้ป่วย เขาเป็นนักข่าวต่างจังหวัด ปากพาจน ด่าโจ้34โจ้เขาเป็นนักข่าว มึงน่ะ รู้ไม่จริง เรามาต่อกันที่ทางฝั่งชาวโซเชียลกันต่อนะคะ โซเชียลท่านหนึ่งได้มีการโพสต์ข้อความ ลงในกลุ่ม FC แม่น้องชมพู่ โดยได้มีการโพสต์ข้อความว่า ตั้งทนาย ยืดญาติทำยึกยัก หลักฐานชัดยังฝืนทำขึงขัง เจ้าเล่ห์ เพทุบายสังคมชัง ดันทุรังตีเนียนตลอดมา คนตรงเพื่อสังคม ว่าตนดี ทั้งที่มีหมายจับตามข้อหา คนคิดชั่วใจร้ายไร้เมตตา เกินเยียวยาไม่พ้นกฎแห่งกรรม